Good morning, everyone. Today I'm going to teach you about English subject for primary six. And before learning, look at my face. What am I doing? What am I doing? อ่าชุติการ อ่าดูหน้าคุณครูคุณครูทำอะไรตอนนี้ ครูทำอะไร เมื่อกี้นี่
ยิ้มไง
เออ คุณครูยิ้ม
ยิ้มไง
ยิ้มค่ะ ทีนี้ ถามว่าเวลาที่เรายิ้มเรามีความรู้สึกยังไง เรามีความรู้สึก มีความสุขหรือว่าเสียใจหรืออะไร
ความรู้สึก
มี มีความรู้สึกยังไงคะ
มีความสุขสิคะ
อ่า มีความสุขนะคะ แล้วถ้าครูทำนี้ หน้าบึ้ง
ความรู้สึก
เป็นไง
เสียใจหรือเปล่า
เออ เสียใจ มันมีหลายอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหม อ่า นักเรียนรู้ความรู้สึกอะไรบ้าง ลองบอกคุณครูมาสิ อ้าว ทุกคน ให้ทุกคนเปิดไมค์นะคะ บอกความรู้สึก
Happy
อ่า happy มีความสุข อะไรอีก นักเรียนรู้คำว่าอะไรอีก
Sad sad
เออ sad แปลว่าอะไร
เศร้าค่ะ
อ่า เศร้าเสียใจ อะไรอีกคะ อะไรอีก
อะไรอะ
รู้อะไรอีกไหม
Hungry Hungry เหรอครู
อ่า hungry แปลว่าอะไร
หิว
hungry อ่าสำหรับวันนี้นะคะ today I'm gonna teach you about feelings and emotions อ่า ความรู้สึกและอารมณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมี เอ่อ กี่อารมณ์กี่ความรู้สึกที่คุณครูจะสอนหนูนะคะ อ่า มาดูกันเลย นี่จะเป็นอันดับแรกคุณครูจะสอนเรื่อง content memory matching how am I feeling and speaking part นักเรียนจะเรียนตามนี้ objectives Students are be able to pronounce the words and sentence about feelings and emotion correctly นักเรียนจะได้ฝึกการออกเสียงคำและประโยคเกี่ยวกับความรู้สึกและอารมณ์อย่างถูกต้องนะคะ
นี่เป็น ครู
ข้อสอง give the meaning of the words about feelings and emotion นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำเกี่ยวกับความรู้สึกและอารมณ์ได้ ข้อสาม describe the feelings and emotion of the picture ถ้านักเรียนเห็นรูปไหนขึ้นมา นักเรียนจะสามารถอธิบายความรู้สึกและอารมณ์ของรูปนั้นได้นะคะ นี่คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้ Feelings and emotions. How many pictures are there? How many?
How many pictures? มีกี่รูปคะ
ห้าไว้ไว้ลูก
Five pictures. One, two, three, four, five. Do you know what feelings about? อันนี้คืออะไร Do you know?
Happy.
Happy. อ๋อ โอเค เก่งมาก Number two, do you know what is her sad?
Sad.
Okay. Everyone, repeat after me. Happy.
อะไรอ่ะให้อ่าน
Happy.
Happy.
ผู้หญิงคนนั้น
The sentence is she is happy. Repeat after me. She is happy.
Is
แปลว่าอะไรคะ
ผู้หญิง
หญิงมีความสุขครู
อ่าหล่อนมีความสุข Repeat after me. Angry.
Angry.
The sentence is he is angry. Angry แปลว่า
Angry.
มี
โกรธ
มันเออ
เขาเป็นยังไงคะ เขารู้สึก รู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกโกรธโกรธ
รู้สึกโกรธโอเค
เขารู้สึกโกรธ
ถูกต้อง ทีนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้าง
Angry.
โครงสร้างของประโยค เกี่ยวกับการบอกความรู้สึกและอารมณ์นะคะ การบอกสภาวะอารมณ์ ความรู้สึกใช้รูปประโยคดังนี้ ประธาน บวก is am are บวกสภาวะอารมณ์ความรู้สึก ประโยคที่หนึ่ง I am happy ฉันมีความสุข You are hungry คุณรู้สึกหิว We are thirsty พวกเรารู้สึกกระหาย He is angry เขารู้สึกโกรธ She is sad หล่อนรู้สึกเสียใจ ประธานก็คือ I you we he she แล้วเราก็เลือก verb to be คือ is am are นะคะ มาวางก่อน จากนั้นตามด้วยสภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะคะ
ได้แล้ว
Let's practice นะคะ ทีนี้นักเรียนจะได้ฝึกฝนการเรียนเกี่ยวกับเรื่องเมื่อกี้นะคะ ทีนี้คุณครูมีเกมจะให้เล่น Memory matching. I will divide you into groups. Group one is uh, student number one to number nine, and group two is student number ten to number eighteen. For example, group one choose number one, like this.
อ่า the picture show he is sad. And group one, choose again number six. He is angry is not correct. And I will close it. อ่า โอเค เริ่มเลย Group one, which number do you want to open? Group one.
เลขสามครูเลขสามเอาเลขสาม
อ๋อเลขสามโอเค number three.
เห็นไหม
อ่า and which number? เลขอะไรอีกคะ
หนึ่ง
อะไรนะ เลขหนึ่งโอเค is correct.
อืม
One point.
เลขหกกับเลขแป
Group one got one point.
ด เลขหกกับเลขแปด
อ่า group two, group two.
หกกับ
เจ็ดค่ะ
หกกับแปดค่ะ
Seven.
หกกับแปด
เดี๋ยวนะ Seven. Oh, is not correct. Group one,
เลี่ยนเลี่ยนเลี่ยน
group one, group one.
สามหากับสิบ
Five and ten. Okay. End of the game.
อืมมึงแน่ก็มามึงแน่มาเขา
Group one got four points. Group two got two points. Group one is the winner. Give a big hand.
เอ๊
Okay.
จำบ่
Then the ne- next activity.
สมอง
The next activity is how am I feeling? ฉันรู้สึกอย่างไรนะคะ หมายถึงนักเรียนจะได้เดานะคะว่าแต่ละหมายเลข มันจะโชว์รูปอะไรขึ้นมาแล้วรู้สึกอย่างไรอ้าว
โอ้
Group one, choose the number. How am I feeling? Group one, group one, choose the number.
เดินหมดแล้ว
สามกับเจ็ดสามกับเจ็ดครู
สิบสาม Do you know what is this? รู้หรือยัง รูปอะไร Do you know what is it?
ยัง
ยัง
โอ้ให้
ยังยัง
Group two,
ไหม
group two.
ยี่สิบหก
ยี่สิบ
ยี่สิบหก
เฮ้ ย
Do you know what it is?
อ๋อครูรู้แล้วแล้วอันนี้
ลูก ลูกลูก รูปอันที่ยิ้มอ่ะครูรูปอันยิ้ม
Do you know what is it? ฮะ
happy
อ่ะ
happy
รูปอันยิ้มน่ะ
Please answer in English.
อันนี้ happy ครับ
ตอบเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
happy
What is this?
Happy.
Happy, happy. Okay, very good. Group two is one point. Happy. Yeah, happy.
เฮ้ย
Group two, choose the number.
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนแสน
สิบแปด
เอาเท่าไหร่คะ กลุ่มที่สองเอาเท่าไหร่
ขายของ
สิบแปดค่ะ
สิบแปด
อันละสามสิบสาม
ต้อง give a big hand.
Group two is two points นะคะ ต่อไป The next activity is let's speak. Speak คือพูด ต่อไปนักเรียนจะได้พูดนะ ถามทีละคน ให้ทุกคนปิดไมค์ไว้ก่อน สุ่มถามทีละคน อ่า โอเค How are they feeling? This activity, you have to describe the picture. อ่า you have to describe the picture. I will random the student to answer. Tila Pat, can you answer this picture?
She is sad.
She is sad.
She is
Very good. Give a big hand to your friend. Give a big hand to your friend. She is sad. Thirsty แปลว่าอะไรลูก แปลว่าอะไรคะ
กระหายน้ำ
กระหาย
กระหายน้ำถูกต้อง ชุติการ How are you feeling right now?
ตอบเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
I I am hungry ค่ะ
แปลว่าอะไรคะ
ฉันหิวข้าวมากเลยตอนนี้
หิวข้าว โอเค very good.
หิว
Lalida, open your microphone now. Lalida, how are you feeling right now? ตอบเลยค่ะ
I am happy.
แปลว่าอะไรลูก
Happy. ฉันมีความสุขค่ะ
แปลว่าอะไร โอเค very good.
ฉันมี
Good job. Thank you, thank you ลลิดาสรุปนะคะสำหรับการเรียนวันนี้ การบอกสภาวะอารมณ์ความรู้สึกใช้รูปประโยคดังนี้ ประธานบวก is am are บวกสภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ตัวอย่างนะคะที่คุณครูให้ก็จะมี I am happy. You are hungry. We are happy. He is angry. She is thirsty นะคะ นักเรียนจะต้องใส่ประธานจะเป็น I you we he หรือ she นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb to be ที่เราเคยเรียนกันมา I ใช้กับ am you ใช้กับ are we are he is she is แล้วก็ตามด้วยสภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่เราเรียนมีมีห้าคำวันนี้นะคะ ก็คือ happy sad hungry angry thirsty นะคะ มีมีห้าคำวันนี้นะลูกนะ สรุปแล้ว โอเค The lesson is done. You did a great job today. Thank you for everyone. See you again next time. Bye.
บาย